สวัสดีเพื่อนชาว eFootball ทั้งหลายนะครับ อยู่ผม ParujCHANNEL กันอีกเช่นเคยนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไปสอนเทคนิคการตั้งค่านะครับ ตั้งค่ายังไงให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เล่นได้เก่งขึ้นโหดขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นในภาค 2024 เนี่ยนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้จำเป็นมากนะแบบว่าเรียนรู้การตั้งค่านะครับก่อนที่จะเล่นจริงนะครับจะช่วยคุณได้เยอะนะครับ โอเคสำหรับการตั้งค่าเนาะวิธีการตั้งค่าเนี่ยมันไปตั้งที่ได้ 2 จุดนะครับก็คือหลังบ้านของเรานะครับ หรือไปตั้งหน้าตัวเกมก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไปตั้งที่หลังบ้านเนาะนะครับให้กดไปที่ Extra แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่คำว่า Game Setting ครับอันที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะ ชึบ แล้วก็กดไปที่ Play Setting นะครับนี่เห็นปะมันก็จะมีระบบตั้งค่าเนาะคือหน้าตัวเกมเราถ้าเกิดเรากดหยุดเกมอะไรเงี้ยมันก็จะมีหน้าแบบเนี้ยให้เราตั้งค่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาตั้งหลังบ้านนะมันจะได้ไม่ต้องกดเข้าเกมเนาะง่ายๆนะครับ โอเค เริ่มกันที่ปุ่มแรกเลยนะครับcontrol นะผมจะไล่ไปทีละ step เลยนะ เนี่ย control นะมันจะมีแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับถ้าเกิดแบบว่าเอาแบบง่ายๆนะผมแนะนำว่าให้เล่นแบบคลาสสิกดีกว่านะมันจะมีปุ่มให้เรากดนะแบบปกติเลยนะครับขึ้นแบบปุ่มทิศทางปุ่มกดอะไรแบบนี้นะครับมันจะเล่นง่ายกว่าเนาะแบบบนนะมันจะเป็นแบบว่าโอ้โหแบบมืออาชีพหน่อยเนาะคือแบบคนจะเก่งหน่อยคือผมเองก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ สตรีมเมอร์เก่งๆหรือคนเก่งๆเล่นนะผมเขาก็เล่นกันแบบคลาสสิกทั้งนั้นแหละนะครับส่วนใหญ่นะ ชึบอันต่อมานะครับ direct นะฮะdirection เนาะอันนี้นะก็คือปุ่มบังคับทิศทางในการเล่นนะเป็นปุ่มวงกลมๆนะครับอยู่ทาง ซ้ายมือนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถตั้งได้ทั้ง 3 แบบเลยนะจะ fix ก็ได้นะครับ move ก็ได้หรือ off ก็ได้เนาะถ้าเกิดเราตั้งแบบ fix เนี่ยปุ่มมันจะอยู่กับที่นะมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยแบบนี้มันจะยากหน่อยนิดนึงเนาะตรงที่ว่าถ้าเกิดเรากดไม่ติดเนี่ยนะครับหรือกดไม่โดนเนี่ยมันก็จะไม่บังคับปุ่มเนาะผมแนะนำว่าถ้าเกิดผู้เล่นหน้าใหม่นะอยากจะให้เลือกแบบ move นะครับนี่ถ้าแบบ move เนี่ยไม่ว่าจะกดตรงไหนของหน้าจอเนาะมันก็จะขึ้นหมดนะครับนะแต่ว่ามันก็ยังมีไอ้ปุ่มวงกลมให้เราเห็นเนาะแต่แค่เรากดตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าสไตล์ผมตอนนี้นะผมพัฒนาแล้วจาก move เนี่ยผมไปแบบ off แล้วนะก็คือไม่ต้องมีปุ่มแล้วนะครับคือแบบว่าตัดปุ่มออกไปเลยเกะกะรกลูกตานะครับผมก็เลยใช้แบบ off นะเมื่อก่อนผมใช้แบบ move นะฮะ หลายๆคนที่ผมเล่นนะที่เล่นอ่ะผมก็เห็นว่าเขาใช้แบบ move กันเนาะนะครับแบบ off ก็มีคนใช้นะผมเองก็ใช้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับ cursor change นะฮะ cursor change เนี่ยจะมี 3 อันเนาะอันบนแบบ assist นะครับเขาเรียกว่า assist หรือเรียกว่าแบบ auto นะครับเขาจะเรียกกันว่าแบบ auto เนาะอันกลางคือ semi auto แล้วก็ manual นะครับ ที่ผมเห็นคนส่วนใหญ่ใช้กันเนาะเขาจะใช้กันแบบว่า auto นะแบบบนหรือไม่ก็แบบ semi auto นะครับถ้าแบบ แบบบนนะ auto เนี่ยตัวเกมมันจะเปลี่ยนให้เราเองนะเวลาเราไม่สามารถบังคับนักเตะตามที่เราต้องการได้อะนะครับแต่ว่าให้ตัวเกมเปลี่ยนให้มันก็จะไวนะครับมันไม่เหมือนเราต้องกดเองนะแต่แบบ manual อ่ะคือเราต้องกดเองนะในการเปลี่ยนนะครับหลายๆคนเล่น manual เนี่ยก็จะยากเนาะผมเองก็ไม่ถนัดนะครับก็คือเหมือนเราชินกับแบบ auto และที่ตัวเกมมันเปลี่ยนให้เองเนาะแต่พวกสตรีมเมอร์หรือคนเก่งๆที่เขาเล่นกันนะบางคนเขาก็จะใช้แบบ semi auto นะครับตรงเนี้ยแล้วแต่คนเลยแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่แบบ auto ก็แบบ semi auto เนาะใช้ได้นะครับแต่ผมถนัด แบบ auto แบบนี้มากกว่านะครับต่อมานะครับขนาดของปุ่มนะ movement นะฮะ movement นี่มันจะมี3ขนาดนะก็คือ เนี่ยมันจะมี3ขนาดเนาะแต่ว่าผมแนะนำว่าเอาแบบกลางๆไปดีกว่านะครับ medium เนาะขนาดกลางๆไปนะฮะ มาต่อมานะครับก็จะเริ่มซับซ้อนแล้วเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นเนี่ยฮะตรงนี้เนาะจะเป็นเรื่องของปุ่มข้างในแล้วนะครับผมแนะนำเนาะให้เพื่อนๆตั้งนะครับเป็นแบบstandard นะครับมันจะมี2แบบเนาะเดี๋ยวผมจะลองกดแบบ pressure ให้ดูนะครับอันนี้กดเปลี่ยนไปก่อนเนาะฟึบกดดันเข้ามานะฮะ กดแบบ pressure เนี่ยปุ่มมันจะแปลกๆหน่อยนะครับถ้าเกิดใครที่เล่นมาตั้งแต่ภาค PES อ่ะก็อาจจะชินแบบว่า pressure นะครับเนี่ยเห็นปะนะครับมันก็จะไม่มีปุ่มอะไรซับซ้อนนะมันก็จะหน้าตาเหมือนในเกม PES เราเลยเนี่ยหน้าตาเหมือนในเกม PES เราเลยเราสามารถปรับได้เนาะนะครับจะย้ายอันไหนไปอันไหนได้นะครับสลับตำแหน่งได้หมดนะครับแต่ว่าในการเล่นในสไตล์ของ eFootball นะครับผมเองค่อนข้างชินแล้วเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่ 2023 นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบ Standard นะครับนี่ลองกดเข้ามาหน้า Standard เนาะแล้วเราก็ลองมาปรับปุ่มดูนะครับแบบ Standard เนี่ยนะครับ Attacking นะมันจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนาะมันจะต่างกันตรง Defense นะครับนี่เห็นปะถ้า Defense นะครับมันจะมีการปรับปุ่มใหม่นะมันจะมีเรื่องของ Match Up เข้ามานะ Match Up ตัวนี้จะเป็นปุ่มดักบอลนะใครที่เล่นมาในภาค eFootball 2023 น่าจะคุ้นแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นมา PES แล้วมาเริ่มภาคนี้อาจจะงงๆนิดนึง Match Up คืออะไรแต่ผมแนะนำว่าตั้งแบบนี้จะดีกว่านะครับส่วนตำแหน่งของปุ่มเราสลับตามที่เราต้องการได้เลยนะอันนี้ผมไม่ถนัดเนาะนี่นะผมก็จะสลับนิดนึงนะครับเอา Match Up นะครับอยู่ตรงนี้เนาะปุ่ม Dash อยู่ตรงนี้นะครับตามนี้เลยนะฮะก็ประมาณนี้นะผมแนะนำว่าให้ตั้งแบบผมนะจะค่อนข้างเล่นง่ายนะแล้วก็พวกคนที่เขา stream เกมหรืออะไรเงี้ยนะที่ผมเห็นกันนะเขาก็จะตั้งแบบประมาณผมนะเขาจะตั้งแบบนี้กันซะส่วนใหญ่เลยนะฮะต่อมานี่เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าความเข้มเนาะของปุ่มนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเอาแบบ เข้มๆเลยก็ 100% นะถ้าเกิดใครแบบว่าเฮ้ยปุ่มมันเข้มไปบางลูกตานะก็20ก็ได้แต่ว่าผมเอาแบบกลางๆนะ60พอนะครับกลางๆเลยนะผมเอาแบบตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับด้านล่างถัดมาเนี่ยก็เพื่อนๆเปิดตามผมได้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกแบบว่าไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบมันจะขึ้นชื่อนักเตะนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดอันเนี้ยนะครับมาเป็น off ไปเลยมันก็จะไม่ขึ้นชื่อนะแต่ว่าผมแนะนำว่าเปิดชื่อดีกว่านะมันจะได้แบบสนุกนะแล้วเราจะได้เห็นชัดด้วยนะว่าใครเป็นใครนะครับอันนี้นะเป็นปุ่ม direct นะกดตามผมได้เลยนะเปิดตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับตามผมได้เลยนะส่วน Display Radar นะครับ อันนี้จะเป็นเรดาร์นะมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือบางคนก็จะเปิดนะครับ แต่ว่าผมอ่ะปิดไว้นะ เพราะว่ามันรกนะ ผมไม่ได้มองอยู่แล้ว ผมมองจออยู่แล้วนะครับ แต่บางคนเปิดไปมันก็จะมีสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาตรงกลางนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะ แต่ผมไม่เปิดนะ เพราะว่ามันเกะกะนะ ผมไม่ได้มองอยู่แล้วนะครับไอ้เรดาร์ตรงเนี้ย ไอ้ตรงปุ่มนี้นะครับจะเป็นพวกแถบความอึดที่จะขึ้นมานะ ถ้าเกิดเราปิดไปเนี่ยเราก็จะไม่เห็นนักเตะคนนั้นนะว่าเฮ้ยมันมีความอึดเหลืออยู่เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเปิดไปจะดีกว่าเนาะ เราจะได้รู้ด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดตามผมได้เลยนะปุ่มตรงนี้เปิดตามผมได้หมดเลยนะฮะ ตามผมได้เลยนะ ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะจริงๆแล้วมันก็ยังมีตั้งค่าอื่นๆอีกนะ เฮ้ยลืมเลยลืมจุดสำคัญนะครับนี่กราฟิกนะกราฟิกนี่สำคัญมากนะ เกือบลืมพูดนะครับ กราฟิกเนี่ยให้ปรับตามผมได้นะ นี่นะครับกราฟิกเนี่ยมันจะมีแบบ High Standard Low นะครับแล้วก็ต่ำมากๆเลยนะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่เล่นเฉยๆนะ เล่นเฉยๆนะ ไม่ได้ stream ไม่ได้อะไรเนี่ย ให้ใช้แบบ Standard นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นอยากจะ cast เกม stream เกมนะต้องใช้แบบ High นะ มันจะภาพสวยคมชัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นผู้เล่นทั่วไปอ่ะผมแนะนำว่าใช้แบบ Standard ก็ได้เนาะ คือถ้าเกิดเราตั้งแบบ High อ่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราตั้งแบบ High นะ แล้วเครื่องเรามันไม่สามารถรองรับไหวหรือเครื่องเรามันเก่าแล้วนะมันชำรุดทรุดโทรมแล้วนะครับ หรือมันมีความจำเยอะอะไรเงี้ย เกมมันจะ lag เกมมันจะหน่วงนะครับ ต่อให้เราเล่นกับบอทก็ตามเนาะ บางคนเล่นกับบอทแล้วมีปัญหาที่ว่าทำไมเกมมันหน่วงจังนะครับ มัน lag จังเลยเนาะนะครับให้ปรับต่ำๆเลยก็ได้นะ ใช้แบบ low ก็ได้นะ ภาพมันก็ยังดูได้เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมเนี่ยนะครับคิดว่าแบบ standard มันเหมาะกับผมที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเครื่องมันไม่กระตุกนะ ถ้าเกิดของผมเล่นแบบ high อ่ะ เครื่องร้อนไวมาก แล้วก็กระตุกด้วยนะ ถ้าเล่นออนไลน์เนาะ ถ้าเกิดใช้ standard จะค่อนข้างดีนะทำคลิปก็ได้นะ อะไรก็ได้เนาะ ส่วน frame rate นะผมแนะนำว่าควรจะเป็น 60 นะอย่าปรับต่ำกว่านี้นะ ถ้าเกิด 30 20 อะไรเงี้ยมันจะเล่นไม่ค่อยสนุกนะ ให้ปรับเป็น 60 ไปเลยเนาะ สวยๆ คมๆนะครับ ส่วนอีกจุดอื่นๆนะอันนี้ก็จะเป็นพวกเสียงนะ เสียงในตัวเกมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครใส่หูฟังหรือว่าจะเล่นไปด้วยอะไรเงี้ยก็ปรับได้นะ เอาความดังตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ และอีกอันด้านล่างนะครับเป็น เสียงพากย์เนาะ อันนี้ผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ว่าเราจะโหลดเสียงไหนก็ได้นะเอาที่เราต้องการเนาะ ส่วนใหญ่ที่คนจะเล่นกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอังกฤษเนาะ อังกฤษกับสเปนนะ อันที่ผมติ๊กถูกไว้เนี่ยนะครับ ก็คนมักจะเล่น 2 อันนี้เนาะ อังกฤษไม่ก็สเปนนะครับ เสียงพากย์ไทยเนี่ยไม่มีนะเพื่อนๆไม่มีนะบางคนบอกว่าเฮ้ยขอเสียงพากย์ไทยหน่อยโอ้โห สนุกสนานเลยนะครับ ไม่มีนะฮะไม่มีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับการตั้งค่านะจุดหลักๆ ก็ Play Setting นะครับกราฟิกเนี่ยสองอันนี้สำคัญเนาะนะ Play Setting กับกราฟิกเนี่ยสำคัญเพื่อนๆต้องไปปรับกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ปรับแล้วนะครับลองไปเล่นดูเนาะอันไหนเหมาะกับตัวเองไม่เหมาะกับตัวเองนะครับที่ผมมาบอกเนี่ยก็เป็นแนวทางเนาะใครชอบแบบไหนก็ลองปรับดูได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจผมหน่อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะเอาสาระอะไรดีมาฝากอีกก็รอดูกันด้วยนะจ๊ะโอ้โห ถ้าปรับตามนี้รับรองตึงแน่นอนนะจ๊ะ